ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ไหวหมาครับลูก
เออก็หมาถ่าย
<laughs>
สวัสดีครับ พวกเรา Multicamp ครับ วันนี้นะครับ
ครับ ยังไง
มีดดูไปเยอะแล้ว
ครับ
นี่มาดูทางพวกผมนี่ ครับ พวกกุญแจ แฟลก Zippo
ครับ
นะครับ ก็เพื่อนๆหลายคนนะครับ อาจจะใช้ Zippo อยู่นะครับ ก็โอเค คุณสมบัติมันดีหลายอย่าง
จะควงโชว์ว่างั้น
นะครับ อย่างแน่ๆคือ มันเนี่ยสะบัดไม่ดับนะครับ
ครับ
แล้วก็ก็เลือกใช้กันแล้วกันนะครับสำหรับ Multicamp เราก็มีอยู่มากมาย มีสองตรู
ครับ
ก็มาเลือกซื้อเลือกหา นะครับ เข้าไปตามดูก็ได้ในในแฟนเพจพวกเรานะครับ เราจะลงรูปไว้ให้ดู
ครับ
นะครับ ที่สำคัญตอนนี้เออแนะนำเพื่อนๆไปนิดนึงเพื่อนๆหลายคนมาถามว่าใช้ Zippo แล้วใช้น้ำมันรอนสันได้ไหม
ครับ
ได้
ครับ
แต่ไส้คุณจะหมดเร็ว
อืม
เพราะ รอนสันมันกินไส้ นะครับ และที่สำคัญกลิ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ หอมหอม
อร่อยตรงนี้แหละ
อร่อยตรงนี้แหละ นะครับ
<laughs>
ก็มาถามซื้อที่สำคัญตอนนี้ คนใช้ Zippo
ครับ
มันจะต้องมีเครื่องเคียง
ครับ
คือ น้ำมัน
ครับ
กับถ่าน
ครับ ยังไง
นะครับ ตอนนี้ ซื้อ Zippo ทุกตัวที่เรามี
ครับ ครับ
แถมไปเลยน้ำมันกับถ่าน
ครับ
นะครับ พร้อมส่งฟรี
ครับ
นะครับ วันนี้จนถึงชาติหน้าตอนบ่ายๆ
อ้า
นะครับ เราก็จะให้เพื่อนๆกันไปนะครับ ก็ตามมาดูกันได้นะครับ เพราะว่าเราเข้าใจอยู่ว่าเพื่อนๆที่ใช้ Zippo ต้องใช้พวกนี้คู่กันนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับพวกเรา MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เข้ามาติดต่อกับพวกเรา ได้หลายช่องทางนะครับ ง่ายๆสุด ไลน์ ไอ ดี นะครับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ คิดอะไรไม่ออกเข้าไปดู YouTube ขอละกัน คลิปวิดีโอย้อนหลังที่ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สุดท้ายปลายทางคิดอะไรไม่ออกแล้วจริงๆ อากูครับ Google ช่วยท่านได้ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ใน Google เจอพวกเราที่นั่นแน่นอน
ครับ
สวัสดีครับ